เห็นป้าลูก
พี่เนท
คนนี้เปรี้ยวอ่ะ
เป็นหนุ่มแล้ว
เว้ย รถมารถมารถมา
สะบัดผมสวยเวอร์ ไอ้ยา
คิดว่าจะใส่บิกินี่ตอนแรก
เออ
พักก่อน
เอาก็ summer ไง
พีชแตกแม่
ไม่ได้ summer เลยนะ
ใส่บิกินี่ผ้าถุง เป็นทูพีซผ้าถุงกับแว่น
ได้อยู่ถ้าผ้าถุงกับแว่น
จริงนี่หนูก็ได้ แต่ไม่ต้อง
แล้วน้องคนนั้นน่ะน้องบิงบิงบิงอะค่ะ เขาจะถ่ายรูปกับเนสอะเขาไปไหนวะ
ไม่รู้แล้ว
เดี๋ยวขอให้เพื่อนกันถ่ายรูปนิดนึงนะ
เอาเลยครับ
เต็มที่เลยดีที่เลย
เอาเลยครับ
เขาอยู่ที่ชั้นสี่คือเขาจะไปกับพี่เต้
เนสจ๋าถ่ายรูปกับ
สี่กำลังจะไปแล้วด้วย ชั้นสี่
เห็นแล้วเหรอ
เห็นแล้วโอ้โหขับตามมาแล้ว
ใช่
ไหม
พี่วานถ่ายพี่หน่อย
พี่อยู่ด้วยไหม
เขาโบกไงเขาโบกให้เลย ได้ครับ
ชั้นสี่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 มาเลยเร็วไวเร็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 ว
เดี๋ยวจะสลัดผ้าให้
อันนี้ไปแล้วพี่เต้เหรอ
อ้าวไปแล้วอ่ะ
เนสพี่เต้เรียกแล้ว
เนสอันนี้ ไปรถแล้วก็ออกไปเลยใช่ไหมไม่
เดี๋ยวไป
แต่มีคนไปรอไบร์ทที่รถนะ
ใช่มีคนไปรอไว้พี่
ก็ต้องไปเอารถก่อน
หรือว่าน้องไปสอง
ตรงไหนตรงไหน
นี่ตรงนี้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 
อุ้ยโดนอะไรอ่ะ
รองเท้าเขมือบ
เนสอะเหรอ
เนสเหรอ
เออรองเท้ากัด
ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวหนูกลับมาเอารถที่นี่เหรอ